บรรยากาศครับบรรยากาศก่อนสิฮอดหนองน้ำครับผม ว่าสิเขาลงงมหอยอยู่เอ่อ นี่แหละครับใกล้ๆนี่ครับอยู่ในห้วยนะครับจักสิมีบ่มี นี่แหละครับสิลงห้วยนี่แหละครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า นี่แหละครับ มาหาเบิ่งหอยครับผม เอ่อหาเบิ่งหอยจูบ มันคือแห้งแท้ละเนาะ มันสิมีหอยบ่เนาะแบบนี้ นี่แหละครับสิว่าสิลงเบิ่งอยู่นี่ ครับบรรยากาศครับ มีแต่หุบเขานะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นภูเขาครับ ภูเขาล้อมเลยครับผม หาอยากหากินเนาะครับเพื่อนๆนี่แหละครับบ่มีเวียกบ่มีงานกะ หางมหอยนี่แหละครับผม น้ำมันแห้ง โอ้ไฟมันขาดด้วยนี่น้ำเลยแห้ง นี่แหละครับงานบ่มีก็หากินแบบนี้ครับผมเพื่อนๆงานไม่มีก็หากินแบบนี้นะครับ งมหอยนี่แหละครับเมื่อว่าสิเอามือออมครับ จักสิได้บ่ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าอยู่แถวนี้บ่เคยมางมจักเทื่อ ก็เลยลองมาเบิ่งมื้อนี้ครับ เพราะว่าอันไปแถวห้วยมาเล มันบ่มีแล้วครับแถวมาเลก็ได้ มีแต่หอยเชอรี่ครับหอยจูบบ่ค่อยมีครับ นะครับมาเบิ่งหอยครับมื้อนี้ ว่าสิงมเบิ่งอยู่แถวนี้แหละครับเพื่อนๆครับ นี่แหละครับหอยนะครับ มีแต่หมากใหญ่ๆครับ หมากใหญ่ๆเต็มๆครับผม มีแต่หมากอ้วนๆครับเห็นปะเพื่อนเดี๋ยวสิให้เพื่อนๆเบิ่งบักหว่าครับบักหว่าโกนเพื่อนๆเคยเห็นบ่ เดี๋ยวนี้บ่หาบ่มีแล้วครับบ่ค่อยมีแล้วครับส่วนมากเขาต้นมันเขาบักถิ่มไปแล้วนี่เห็นบ่ครับอันนี้ยังหมากน้อยนะครับ หมากหว่าโกนครับเวลามันสุกมันสิหมากใหญ่ใหญ่กว่านี้ครับ อ่ะรุนแล้ว มันสิหมากใหญ่และหวานครับ อ่าถ้ามันเกิดอยู่กลางป่านี่ พวกบางพวกกระรอกมันมักครับอันนี้อันนี้มันเกิดอยู่หิมห้วยมัน เห็นไหมครับบักวาโกนครับหาเมืองยากแล้วครับทุกมือนี่ ก่อไฟกองหน่อยๆครับ จี่หอยกินครับ กินข้าวกินข้าวเที่ยงครับ บรรยากาศครับ กินข้าวแล้วจังสิไปงุ้มหอยต่อครับ อ่าตอนนี้งุ้มมากินเที่ยงซะก่อนครับมาย่างกินเที่ยงซะก่อน นี่แหละครับอาหารการกินบ้านเฮาก็เป็นนี่แหละเนาะครับเนาะเพื่อนๆ ก็ย่างหอยกินอยู่ในเถียงไร่เถียงนาเนาะครับเพื่อนๆครับ มาหากินข้าวปลาครับก็กินอยู่เถียงคือเก่าแหละครับกินข้าวปลาก็ได้ มันก็ได้บรรยากาศครับได้บรรยากาศย้อนมันหิวนะครับเนาะ งมหอยเมื่อยๆหิวก็แซ่บแล้วบัดนี้กินอยู่เฮือนมันบ่แซ่บปานใดครับ นี่แหละครับอาหารการกินมื้อนี้ก็มี จี่หอยครับ แล้วก็หน่อไม้ถุงครับแจ่วครับ แล้วก็ข้าวเต็มติ๊บครับผม นี่แหละครับกับข้าวแบบบ้านๆครับเพื่อนๆครับ กินข้าวนำกันเด้อครับผมกินข้าวแล้วก็จะไปงมหอยต่อเนาะครับผม